สวัสดีครับทุกคนยามเย็นนี่อุ้ย โอ้ยปวดตีนปวดเท้าปวดตีน เดี๋ยวผมพาไปดู ซ่องไลฟ์วันนี้ ไม่ลงคลิปนานเลย ขับไม่ได้เพราะปวดเท้า เดินแทบไม่ได้เลย ทำไม่ได้พักผ่อนเนี่ย <laughs> ทำงานไม่ได้หยุด โอเคเดี๋ยวนี้ให้น้องผมมาขับวันนี้เจอกับหกต้อง หกตุ้นความร้อนมันขึ้นเนี่ยต้องไปดู ปั๊มน้ำวนมันน่าจะไม่ทำงานน่าจะเสีย โอ้จะล่มประมาณนี้แหละ ลมน้อยๆครับ ไม่น้อยก็เยอะเหมือนกันแหละ สบายๆครับ ขามพวกมันปั้นยกตู้ไม่ค่อยได้ดิ ซื้อซุ้มมาแล้วแหละ โอ้โหย ซ่องไร้ซ่องงานครับอันนี้ ไปนิ่มๆเรื่อยๆ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาอันนี้ผมทำแปลงผักไว้ <laughs> ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ หน้า ลมหนาวเริ่มมาแล้วจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ลมเนี่ยพัดมาทุกวันแหละโอ้โอ้ ไปดูตรงนู้นดีกว่า โอ้ยปวดปวด นี่ก็เกือบห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วแหละห้าโมงเย็นจะหกโมงแล้ว เป็ดน่าจะมาลงแล้วมั้ง อืม เปอะปะเปอะ แรงไม่มีตกครับเหมือนเดิมหกต้องคันนี้ เทอร์โบพี่ชามผมเหมือนเดิม ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับคันนี้ สบายสบาย ไปนิ่มๆครับ รอบประมาณพันแปดพันเจ็ดพันแปดครับพอผมขับพันเจ็ดก็เลื่อนแล้วครับคันนี้ ถ้าโรตารี่เข้าลึกงี้เสี่ยงยังเลื่อยครับลงๆเลย ความร้อนไม่มีขึ้นครับคันนี้สบายสบาย นี่เด็กเด็กพวกเขาเปลี่ยนมาเครื่องเกี่ยว คันนี้ใช้บ่อย ส่วนมากน้องผมไปเรียนไง โรตารี่พวกมันปั่นสูงๆไม่ค่อยได้เดี๋ยวยอยแตก ถ้าหกสู้มันจะยกสูงปั่นสูงได้ครับใส่สุ่ม อยู่ที่สุพรรณบุรีเหมือนเดิมครับ น้ำก็เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวไม่ท่วมอยู่เงี้ย ทุ่งผมอะ ดูครับเสียงนิ่มๆเลย ต้องเร่งมากครับ ไปนิ่มๆประมาณพันพันเจ็ดพันแปดพอรอบเนี่ยฟังเสียงเครื่องเอาครับ ขับนิ่มครับคันผมอ่ะ ใครสนใจมาลองได้ถ้าอยากได้ติดเทอร์โบฮะพี่ถามผมมาลองคันผมได้คันพี่ผมมาได้มีไล่คันให้ลองครับ ดูครับกดไม่ใช่น้อยๆฮะ มืดไวครับเนี่ย นามันก็จะแบบ <coughs> บอกไม่ถูก เนี่ยอันเดียวสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วมามาเสี้ยวตรงนี้ เมื่อก่อนมีต้นมะพร้าวตรงนี้ครับสมัยก่อนโอ้โห ลบกันไปว่าเล่นเลย เอาออกไปแล้วครับ ลงไป ฟังเสียงเครื่องครับ ตอนนี้ก็เขาหน้าปีแล้วครับ รถเกี่ยว ขึ้นอีสานกันหมดครับ ตอนนี้ก็รอน้ำลดนะทุกคน ฝนตกวันเดียวท่วมหมดเลย รอน้ำลดอย่างเดียวครับที่เหลือก็มันก็พอได้ครับ ร้อยสองร้อยไร่ได้เรื่อเรื่อที่เลือนะว่าที่ว่าเรือปั้นน้ำน้ำไร่น้ำลดนะ แล้วผมก็ที่บ้านก็จะออกแหละห้าสี่ห้าหนึ่ง นาดำครับ ปีแล้วแหละออกมั้งแล้วที่ยาไปแล้วครับโอ้ที่ยาจังเลย <laughs> นี่ก็จะปีใหม่อีกแล้วแป๊บแป๊บปีไวครับ ไม่ได้ล้างเลยไดผมพังไอ้ไดดูดน้ำพังครับ รถจะเข้า ต้องปีแล้ว รถได้สองปีแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็สร้างปีแล้วครับรถคันนี้หกต้อง หกตูนผมก็จะเจ็ดปีแล้วปีหน้า ไว้ดูประมาณนี้แล้วมั้ง <laughs> นานๆถ้าให้ดูทีครับ น่าจะไม่ติดหรอก ริมๆมันเดียวค่อยเก็บทีหลังครับสบายๆ แปลงนี้ผม ทำไอ้นี้ไว้ แปลงผักไว้ก็เลยเป๊ะๆปัดๆหน่อย แต่ลุงผมเกี่ยวห้าสี่ห้าหนึ่งได้นี่ซ่องเกียนกว่าๆครับ ก็พอได้อะไรละเกียนนานๆทำทีครับข้าว ดูครับเสี่ยงเสี่ยงไปนิ่มๆเลย ไม่เคยมีปัญหาเลยครับคันนี้ เรื่องเครื่องเรื่องเทอร์โบที่ว่าเปลี่ยนไปโอ้โห จบครับ การพ่มมันไปรอบต่ำได้ไง รอบต่ำประเด็นรอบต่ำมันแรงไงเดียวโห ถ้ารอบสูงรอบต่ำแรงรอบสูงไม่ต้องห่วงครับเอาเถอะไม่อยู่ ดูเอาฟังเสียงเอา ควันก็มีนิดๆหน่อยๆ คันผมไม่ได้แต่งปั๊มด้วยนะ ผมเพิ่มน้ำมันอย่างเดียวครับ ไม่ต้องมาท่าบอกว่าผมทำปั๊มทำแต่งปั๊มแต่งอะไรมาหรือเปล่าไม่เลื่อครับ ไม่เลื่อที่ว่าไม่แต่งครับ <laughs> แต่แต่งปั๊มแพงวะ ผมดูแล้ว ทำผมเพิ่มแต่น้ำมันอย่างเดียว หัวชงหัวที่ไม่ทำอะไรเดิมๆครับปั๊ม เพิ่มแต่น้ำมันครับค่ายน้ำมันสักน้อยให้มันกินหน่อยครับ เรื่อยๆครับคันนี้คันผมเนี่ยปั๊มไม่ต้องแต่ง เพิ่มแต่น้ำมันอย่างเดียวครับ ใครไม่เชื่อมาได้ครับมาดูรถผมได้ เปลี่ยนเทอร์โบมาเขาใช้ในรอบต่ำครับ ไม่ได้ใช้แบบในรอบสูงจัดโหสูงมันแรงอยู่แล้วมันต้องใช้ลองรอบสูงครับ ผ่านู้นผ่านี้พังครับอะไรเนี่ยที่รถอะ ขวัญก็ต้องมีมั้งครับปกติเอาวงค่ายน้ำมันไอ้นี่ไง ขายน้ำมันออกอีก ก็เดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวก็พอแล้วเดี๋ยวผมกลับไปดูนายสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้น้องกันจะกระเซ็นแล้ว แบบเสียงนิ่มๆเลยเห็นปะไม่ไอ้นั่นเลย รถแรงไม่จำเป็นต้องเสี่ยงแบบโหดแบบโหจอเดี๋ยววีดวีดไม่ต้องอ่ะ รถแรงไม่ต้องทำหรอกครับแบบนั้นเนี่ย <laughs> แรงแรงวันที่แรงกันหน้างานดีกว่า นี่น้ำมันเลือดจากสิบเจ็ดไร่ลุงชินนะที่ผมปั้นเนี่ย นี่ซ่องไร่ซ่องงาน สิบเก้าไร่ไปแหละน่าจะพอน้ำมัน แต่ก็เติมไม่เต็มหรอกที่ผมไปปั้นลุงชินวันวันก่อน สิบเจ็ดไร่ น้ำมันเลือดคอหนึ่งครับ นี่ก็ซ่องไร่สิบเก้าไร่ ถ้าแบบลมๆดุนๆเงี้ยยี่สิบไร่ พอกลับบ้านครับ <laughs> ถ้าว่าดินง่ายๆก็ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไร่สบายๆอุ้ย มืดแล้วมืดแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วแค่นี้แหละ นานๆถ่ายทีครับ ไม่มีเวลาถ่ายคนเดียวน้องเพิ่งเปิดเรียนแล้วไง ผมมาฟังเสียงเอา มันก็จะปั้นยากหน่อย กบร้องพักครับ ควันมีมั่งครับปกติ ดูในจอเมื่อจะ ดูในคลิปเมื่อจะไอ้นี่นะเมื่อจะสว่างนะโหแต่ที่จริงมืดครับที่ผมเนี่ย นอกคลิปมืดครับ โอ้ถ้าเดิมๆนี่หน้าขี้ครับดินก็เหนียวด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับคลิปนี้เพียงเท่านี้พอสวัสดีครับ